ได้นำถุงยังชีพมามอบให้ พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองหญ้าดอกขาวของเรานะครับเพื่อ ชาวเทศบาลตำบลหนองหญ้าดอกขาวของเราครับมีสิ่งใดที่ให้ผมรับใช้ผมก็ขอ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วยนะครับ ว่าโดยการออกนอกบ้านก็ใส่สวมแมสด้วยนะครับ ครับยังไม่หมดครับนี่นะครับ วันนี้ผมมา ในทีมงานของผมก็มี ผม มีรองกับพี่ ครับ
ที่กล่าวกับชาวบ้านเทศบาลหนองหญ้าดอกขาวนะคะเรียนเชิญท่าน
มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยนายกนายกนายก นายกครับนายกครับมองกล้องหน่อยครับ
ขอบคุณครับ หนักกันนี้
มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยนายกนายกนายก นายกครับนายกครับมองกล้องหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ช่วย วอลเล่นยกให้คุณลุงหน่อย ยกให้คุณลุงแถวสองครับ เชิญครับ ไม่ใช่เป็นผู้ชายแถวสองนะครับพอดีของแถวสอง
ติงติงมานี่ก่อน
เชื้อเพื่อชาติครับปลอดภัยปลอดภัยดี เอาแล้วกี้กับรับไปชุดหนึ่งแล้ว มีเรื่องทุกข์ร้อน แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่บอยของจะหอม เขตผู้ใหญ่บอยนี่เป็นอันดับหนึ่งของตำบลหนองขาวใช่ไหมครับผู้ใหญ่บอย
ครับครับครับ
ท่านใดจะต้องการนะครับเพียงส่งไลน์โทรศัพท์หา5 6โอ้ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ไม่ฉีดวัคซีน
อย่าให้เสียชื่อผู้ใหญ่บอยนี่ผู้ใหญ่หนุ่มไฟแรงคนนี้นะครับ ท่านนายกไม่ไหวบอก คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลคือผู้ว่ากำหนดไว้แล้วว่ารอบแรก กำนันกับผู้ใหญ่ต่ายบอกแล้วขอนะครับกำมูอื่นๆนะครับในอำเภอครับกำนันรักษาโรคให้ท่านนะครับ ของ เราไม่ได้นำกลับนะครับอยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่หมู่ที่7ใครที่มีชื่อก็มีสิทธิ์เหมือนเลือกตั้งนะครับ ท่านสามารถที่จะนำของเหล่านี้ถ้าท่านมีสิทธิ์เดี๋ยวทางผู้ใหญ่ผู้ช่วยทางสมาชิกก็จะช่วยกันบริหาร
ยกได้ตั้งคนลงไปขึ้นมาลุกขึ้น
เอาเชิญเดี๋ยวเก็บเก้าอี้เดี๋ยวเก็บเก้าอี้
บริการฟรีแล้ว
เอาใครที่รับแล้ว
อย่าน้ำวะอย่าไปนั่ง เดี๋ยวมา ยับไปยับมาก็ได้วางแล้วเราเดินมา
จำไม่ได้ครับเดี๋ยวบอกชื่อหน่อย นะครับท่านประธานความสามารถนะครับ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ให้ในทีมงานของผม หรือว่ากับผมได้รับใช้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้อย่าลังเลใจ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะ ช่วยดูอีกทีนะครับครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องอีกสักครั้งนะครับ เพื่อดูแลสุขภาพของเรานะครับ ดูโรคโควิด-19 นะครับสวมแมสและ ออกนอกบ้านก็ขอให้สวมแมสด้วยนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
เชิญกำนันเชิญกำนัน
เชิญกำนันมา พบปะพี่น้องหน่อยครับเชิญครับ
นายกได้นำนะครับสิ่งของในวันนี้มาแจกนะครับช่วยเหลือ
ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองขาว เราก็ห่วงใยหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ตอนนี้ถ้าการฉีดวัคซีนครบทุกคน ปัญหา การแพร่ระบาดก็จะหลัง
ท่านกำนันนะครับ ซึ่ง ท้องถิ่นท้องที่เราต้องทำงานร่วมกัน แล้วก็ท่านปลัดนะครับ ปลัดก็จะให้คำปรึกษากับเราทุกเรื่องนะครับ อันนี้ของเป็นส่วนหนึ่งนะครับบรรเทาความเดือดร้อนขอบคุณครับ
คิว29อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวรับตัวตรงก่อนรับแทนเดี๋ยวแล้ว เพราะยังไงของตรงนี้ไว้กับผู้ใหญ่เดี๋ยวท่านมารับ
เชิญครับ